เราเดินไปเดินเล่นไป ไปเดินเล่นไป พาพี่เข้าไปไป เอา ตามน้องไปสิ นี่ไงตามน้องไปเล่น เอาขุดทำไมล่ะเธอ เอาไปสิไปเดิน ไงตามน้องไปเล่น <laughs> เดินไปสิเดินไป เดินไปแล้ว นู่นนู่นนู่นมันสนุกใหญ่แล้วเห็นไหมนั่นน่ะ มีความสุขละสิเธอ ฮะ มีความสุข กันมากมาย <laughs> ทำไมล่ะ ไม่ได้ทะเลาะกันอีก ไม่ได้ทะเลาะกันอีก หัวใครเนี่ย หัวใคร ดูวันก่อน วันก่อนต้นกล้วยมันล้มเพราะพายุ เห็นไหม พายุมันมาแถวเนี้ย ต้นกล้วยหักระเนระนาดเลยเห็นปะ ไปเดินเล่นสิลูก ไฟเอ้ย ไฟจะออกไปเดินเล่นป่ะ สุขสำราญ พฤหัสสำราญ ไปสิ ทำไมล่ะ ก็ลงไปดิ ตามพี่เข้าไปไปไอ้ตามน้องไปไป ไม่ไปเหรอ จ้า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 ดูน้องไปแล้วเห็นไหมนั่น นู่น ไปแล้ว ไปแล้วความซ่าของมัน ก็ตามน้องไปสิ ความซ่าของมัน อีซ่าหัวลำโพง <laughs> อีซ่าจุฬาเกษม นั่นหาอะไรจ๊ะ จะขุดหลุมฝังตัวเองแล้วเหรอฮะ นั่งทำอะไรอ่ะ นั่งทำอะไรจ๊ะ ลมเย็นๆเนาะตอนเย็นๆเนี่ยนั่งตรงนี้ลมเย็นเชียว